วันนี้นะคะมาอยู่กันที่ 100 Years of Disney Animation หรือว่า The Immersive นะคะ Disney Animation นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ M Square นั่นเองนะคะ M Sphere M Sphere อันนี้บริเวณข้างหน้านะ ตอนรอคิวเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีbackdrop อันนี้เนาะ นี่ Immersive Disney Animation อันนี้น่ารักมากต้องถ่ายนะทุกคนมาถึงแล้วต้องถ่ายนะ backdrop นี้ อันนี้จะเป็น ticket booth นะคะ ก็คือไว้ขายตั๋วนั่นเองนะแล้วก็จะมี VIP Collection นะคะ VIP Collection เขาก็จะมีแบบของที่ระลึกให้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็รอบที่เข้านะเขาก็จะมีเป็นรอบๆนะตามป้ายนี้เลย นี่เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ก็สามารถมาซื้อที่หน้างานก็ได้เนาะ และเหมือนอาจจะสามารถซื้อผ่าน trip.com ได้ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห มันจะมีไฟ
เข้าไปมันจะมีไฟเหรอ อ๋อตามเฮียไป
ตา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  สีอะไรคะ ใช่ เดี๋ยวรอไปห้องต่อไปไงน้อง จะได้มีอะไรอย่างอื่นให้น้อง ขออยู่ที่ข้อความบนผนังสักครู่นะคะ ข้อความนี้นะคะเป็นคำพูดของคุณวอลต์ disney นะคะ ที่ได้พูดไว้นะคะ ว่าจินตนาการคือแม่พิมพ์ที่สร้างความเป็นจริงขึ้นมาค่ะ ข้อความนี้นี่ไม่เกินจริงเลยนะคะ เพราะคุณวอลต์ disney นะคะ ได้นำโลกจินตนาการของเขานะคะ ออกมาให้พวกเราได้เห็นในความเป็นจริงค่ะ ในส่วนของโซนแรกนะคะ จะเป็นการเล่าถึงการทำแอนิเมชันนะคะ ตั้งแต่ในยุคแรกๆนะคะ จนถึงวิวัฒนาการต่างๆนะคะ ในการทำแอนิเมชันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับให้ทุกคนนะคะ ได้ฝึกความเป็นศิลปินน้อยในตัวเองนะคะ ทุกคน ศิลปินน้อยในตัวเอง นี่จ้า วาดกันเข้าไปจ้าวาดกันเข้าไปจ้า ป๊าป๊ากอฟมานี่ว่าคาบใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้
คาบอะไร
มุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่เด็กๆชื่นชอบมากเลยค่ะ เขาจะมีกระดาษแล้วก็มีดินสอให้นะคะ ให้ทุกคนมาลองวาดภาพนะคะการ์ตูน disney ค่ะ
นะคะ แล้วก็ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปด้านในนะคะ โอเค พอไหม5 ถึง 1แล้วเรามาพูดมิกกี้พร้อมกันเมื่อเปิดประตูโอเคไหม พร้อมไหมพร้อมนะพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วนะพร้อมกันนะคะ
5 4 3 2 1มิกกี้ อ้าว โอ้โห ว้าว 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 ตอนนี้นะคะ ไอตัว สร้อยข้อมือนะ มันเรืองแสงมันเปลี่ยนสีแล้วนะทุกคน ชู ชยาเดินเลยค่ะ วิ่งเลยวิ่ง เฮียว้าวเฮียว้าว เฮ้ยใครมา ว้าว อ้าวเก่งมากน้องเก่งมากสนุกไหมคะ น้องวิ่งแล้วแสงมันกระจายหมดเลยเห็นไหมคะ ไปเลยน้องลุย ในห้องนี้นะคะ เราจะได้มีเวลาอยู่กับเขาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะทุกคนก็จะเป็นการเนี่ยเล่นเปลี่ยนแอนิเมชันไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่แอนิเมชันเขาก็จะเล่นกับเรา ส่วนใหญ่จะเกิดบนพื้นนะทุกคนก็คือพอเราเหยียบไปแอนิเมชันก็จะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงไปตาม background แต่ละเรื่องนะคะ ที่มีขึ้นมาตอนนั้นนะคะ ก็ลองดูต่อไปกันนะคะทุกคนว่าจะมีลูกเล่นอะไรอีกในงานนี้ค่ะ แม่แล้วคนสวยว้าว ว้าว สำหรับการซื้อตั๋วนะคะ ทางเลือกที่จะซื้อแล้วได้ราคาถูกที่สุดนะเอยเข้าใจว่าเป็นที่ trip.com นะคะ เพราะว่าที่ trip.com เนี่ยราคาจะถูกกว่าการมาซื้อที่หน้างานถึงใบละ 100 บาทเลยนะคะทุกคน ซึ่งทุกคนสามารถมากดซื้อได้เลยที่หน้างานนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ งาน Immersive Disney Animation นี่นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยที่เดียวนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็มีจัดกิจกรรมอยู่ที่อื่นด้วยนะ เช่นที่ Branson นะคะ USA นะคะ Las Vegas USA นะคะ Calgary นะคะ แคนาดานะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือที่โทยาม่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นให้นะคะว่าโทยาม่าเขาเปิดเมื่อไหร่เผื่อใครได้แวะไปเนาะก็อาจจะมีโอกาสได้ไปชมที่ญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ อย่างตอนนี้ฉากก็มีการเปลี่ยนไปสู่เรื่อง The Lion King แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ เอ้ยขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเพลงจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ แต่ว่า แสงสีเสียงเขาคือดีมากกระห่ำมากกระหึ่มสุดๆค่ะ ด้วยความที่จอมันฉายได้ทั้งรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็ที่พื้นด้วยมันเลยทำให้ดูแบบมีความอลังการนะทุกคนเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ใน การ์ตูนเรื่องนั้นๆจริงๆเลยอะนะคะ ก็สนุกดีนะคะ เด็กๆก็เดินไล่เล่นกับแอนิเมชันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ คราวนี้เอจะมาพูดถึงบัตรเข้าชมบ้างนะคะ บัตรเข้าชมนะคะ จะมีหลักๆอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ คือบัตรปกติเลยกับบัตร VIP นะคะ บัตรปกติก็คือจะรวมค่าเข้าไปสู่ทุกกิจกรรมที่มีแล้วนะคะ ในอีเวนต์นี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีของที่ระลึกอะไรให้นะคะ แล้วก็อีกบัตรหนึ่งก็คือบัตร VIP แต่เหมือนบัตร VIP มันมีความปลีกย่อยนะทุกคน ก็คือ VIP ระดับต้นอ่ะ เบื้องต้นเลยก็คือจะได้เป็นสายคล้องคอนะคะ แล้วก็เหมือนจะได้เป็นโปสการ์ดอะไรสักอย่างนะ เหมือนเป็นของที่ระลึกนะ แล้วก็บัตรแบบซูเปอร์ VIP ขั้นกว่าขึ้นไปก็คือจะมีเหมือนของขวัญสุดพิเศษนะคะ มอบให้ด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละรอบมันได้เหมือนกันหรือเปล่า เห็นมีคนรีวิวบางคนเขาก็ได้เป็นพวกแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยของ disney เนาะที่มีขายในแบบ disney แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใครสนใจแบบไหนก็ลองซื้อบัตรตามแบบนั้นดูนะคะ แต่เอยซื้อแบบเป็นตั๋วธรรมดาเลยค่ะทุกคน เข้างานอย่างเดียวค่ะ และในแต่ละรอบนะคะ บัตรก็จะราคาไม่เท่ากันนะคะทุกคน เช่นในวันธรรมดาก็จะมีราคาที่เป็นราคา peak time ของเขาอยู่นะคะ เช่นแบบว่าช่วงหลังจาก 5 โมงเย็นไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนสามารถตรวจสอบราคาได้ใน trip.com เลยนะ ตามช่วงเวลาของแต่ละรอบเลยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ถึงแม้จะโตมากับ disney นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ดูหนังของเขาแบบแอนิเมชันของเขาทุกเรื่องนะ บางเรื่องที่มาที่นี่ก็ยังไม่เคยดูเลยนะคะ ก็ดีค่ะ ไม่ได้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบนะคะ สีสันแสงเสียงแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ในฉากจะเป็น background ที่มีการแบบเหมือนจุดพลุนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะลิงก์กับไอตัวสายรัดข้อมือของเรานะคะ ก็จะมีการกระพริบกระพริบแล้วก็เปลี่ยนสีไฟไปด้วยนะคะ เข้ากับจังหวะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงของแอนิเมชันเรื่อง The Frozen นะคะ ก็คือทุกคนรู้จักแน่นอนนะ กับเพลง Let It Go นะ ตอนนี้เขาก็เปิด Let It Go แบบกระหึ่มนะคะทุกคน แต่ว่าเอ้ยปิดเสียงไว้นะ We don't talk about Bruno no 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 ตอนนี้ก็เป็นแอนิเมชันเรื่อง encanto นะคะทุกคน นี่ฉากน่ารักมาก ดีงามเด็กๆก็นั่งดูกันที่พื้นเลยก็มีนะคะ ผู้ใหญ่ก็ด้วยนะคะ มารอบวันธรรมดาคนจะน้อยหน่อยนะคะ ทุกคนไม่ค่อยเยอะค่ะ เห็น background แบบนี้มีใครไม่ทราบไหมคะว่ามันคือเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ มันคือเรื่อง The Little Mermaid นั่นเอง เอยนะ โตมากับเสียงร้องของแอเรียลเลยนะทุกคน ก็คือแบบ ฮ่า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  เกิดมาก็นะ ก็ได้ยินเสียงแอเรียลแล้วอะทุกคน ชอบมากๆนะคะ Little Mermaid นะคะ แล้วก็ใครที่เคยไปที่ Disney Sea เนาะ ก็น่าจะยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยนะคะ โอเค และในช่วงของหนังเรื่อง Little Mermaid นี่เองนะคะ ก็มีการปล่อย bubble ออกมาทั่วห้องจัดแสดงเลยนะทุกคน เด็กๆก็คือสนุกสนานไล่จับ bubble กันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นการฆ่าเวลานะ ความเบื่อในการที่แบบดูแต่แอนิเมชันหรออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือมี bubble ออกมาให้เด็กแบบบันเทิงนิดนึงนะคะทุกคน พวยพุ่งแบบสุดๆเลยดูทุกคน มันเยอะมาก เด็ก enjoy สิ่งนี้สุดๆไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นการคั่นเวลาที่ดีมากๆนะในการเข้ามาอีเวนต์นี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่เรื่อง pocahontas นะคะทุกคน เรื่องนี้เอ้ยดูแล้วก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วว่ามันเป็นยังไงอะ นานมากแล้วนะคะ background ก็จะอารมณ์เหมือนเดินอยู่ในป่าๆนะคะมีใบไม้ร่วงอะไรประมาณนี้ที่พื้นนะคะ ตอนนี้นะคะฉากก็พาเราเข้ามาอยู่ที่เรื่อง peterpan นั่นเองนะคะทุกคน นิทานก่อนนอนของหลายๆบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นฉากท้องฟ้าแล้วก็เห็นวิวเมืองนะคะ เหมือนเวลา peterpan บินนั่นเอง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฉากของเรื่องราพันเซลนั่นเองนะคะ จะอยู่ในฉากฮอตฮิตของเขานะคะ ที่มีโคมไฟแสนโรแมนติกลอยอยู่เต็มไปหมดแบบนี้ค่ะ เอ้ยว่ากิจกรรมนี้มันดีสำหรับเด็กเล็กนะทุกคน คือถ้าเด็กเริ่มโตมากแบบอายุ10ขวบขึ้นไปแล้วอาจจะไม่ได้ joy มากนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าทุกคนมี inspiration เกี่ยวกับ disney เยอะๆ ก็อาจจะรู้สึก happy กับกิจกรรมนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเอยลูกเล็กนะ2ขวบกว่ากับ7ขวบก็ถือว่า enjoy มากๆนะคะ ใครมากับเด็กก็อย่าลืม plan เวลาทานข้าวด้วยนะคะ รอบที่เอยเข้า 5 โมงครึ่งมันค่อนข้างก้ำกึ่งกับเวลาทานข้าวค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเรื่อง moana แล้วนะคะ นี่เวลาเดินนะคะ ที่พื้นก็จะมีเหมือนพรายน้ำเดินตามเราไปแบบนี้เลย ได้ feel ดีมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะฉากก็ตัดกลับมาที่เรื่อง Frozen อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นฉากหิมะน้ำแข็ง แล้วสักพักหนึ่งค่ะ ก็มีนี่เลยค่ะ bubble นะคะ เป็น bubble ที่แบบเหมือนมีควันอยู่ข้างในอะทุกคน พอมันแตกปุ๊บก็จะมีควันลอยออกมาแบบนี้นะคะทุกคน แปลกดีอะน่ารักดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นการคั่นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะดีๆ เด็กๆก็จะได้สนุกสนานนะคะ โอเค เขาพ่นในตัว bubble ออกมานี่คือแบบทั่วทั้งห้องเลยนะทุกคน คือแบบพ่นออกมาแบบเยอะๆเลยอะดีงามอะเด็กๆวิ่งไล่จับ bubble กันแบบสนุกสนานมากค่ะ จบกิจกรรมแล้วค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ งานนี้จะมีถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ 2567 เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็รีบๆตัดสินใจนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ เอยรบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง MyBenFamily ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย